ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ
อ่าชื่อเชษฐ์ครับ
<laughs> ก็รู้จักอ่า Smile in Love จากเว็บ Wedding Square นะคะ ตอนแรกก็คือหาช่างแต่งหน้าก่อนค่ะ ก็ไปเจอกับพี่แนนซี่ ซึ่งอ่าตั้งใจเลยพอเห็นผลงานพี่แนนซี่แล้วก็ตั้งใจเลยว่าจะยังไงก็ตามจะให้พี่แนนซี่แต่งหน้าให้
เออแต่ผมเคยมีเพื่อนแต่งงานเขาบอกแปดร้อยสวย แต่เจ้าสาวผมบอกว่าต้องแนนซี่เท่านั้นผมปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องมาหาพี่แนนซี่ครับ
<laughs> ค่ะ ก็พอเข้าไปในเว็บของพี่แนนซี่อะค่ะ ก็เจอก็เลยเจอ Smile in Love
อืม
ค่ะ ก็เลยวันแรกเลยก็เลยชวนพี่เขามามาที่ร้าน ก็โชคดีมากค่ะ มามาเจอน้องดาวเลย
อ่าเจอน้องดาวแต่แต่วันแรกไม่เจอพี่แนนซี่เลยไม่เห็นหน้าว่าเป็นยังไง <laughs> พอมาได้ร่วมงานแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกคนเป็นกันเองดี ประกอบกับทีมงานช่างภาพก็น่ารัก แล้วก็ใช้กล้องที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทย ผมรับประกันได้เพราะผมคุยกับเขาหลังจากร่วมงานกันแล้ว เชื่อว่าในประเทศไทยไม่มีกล้องดีเท่าทีมงานช่างภาพคนนี้ ยืนยันครับ
ค่ะ ก็อ่า
ภาพออกมาก็สวยมาก
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็คือประทับใจมากค่ะ ทั้งทีมทีมงานไม่ว่าจะเป็นน้องดาวอ่าทำผมเก่งมาก
<laughs> อืม
ชุดของแอมชุดไทยสามชุดผมไม่ซ้ำแบบกัน
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ในในส่วนของพี่พี่แนนซี่เองก็แต่งหน้าลูกเป็ดขี้เหร่ให้ดูสวยขึ้นมาทันทีค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือทางทางทีมงานแต่งอ่าถ่ายภาพ
ครับ
ก็เป็นกันเองค่ะ สอนให้เราโพสท่าได้ซึ่งจากที่ไม่เคย
มืออาชีพเป็นมืออาชีพ
ไม่เคยโพสท่าเป็นนะคะก็ตอนนี้ก็โพสท่าเป็น
อ่า ครับจัดแสงเป็นอะไรเป็นเป็นมืออาชีพจริงๆครับจากผมคิดว่าภาพไม่น่าจะสวยแต่กลับออกมาสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
ประทับใจมากครับ
ดูรูปจริงแล้วก็ภูมิอ่า
<laughs> ก็โอเคใช่ใช่ใช่
ภูมิใจเนาะโอเคเพื่อนๆชมว่าสวยค่ะ โดยเฉพาะชุดไทยของร้านนี้สวยมากค่ะ ยืนยันค่ะ
อ่าฮะครับ
พอยัง
โอเค